ขอกราบนมัส การพระสงฆ์วัดสระกะเทียมที่เคารพอย่างสูง ท่านพุทธศาสนิกชนผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ และผม โดยการอนุญาตของพระเดชพระคุณ ท่านพระครูภาวนาวิมล ท่านพระอาจารย์สุพรชัยสารธรรมโม เจ้าวาดวัดสระกะเทียมประธานสงฆ์ประธานอุบาสกอุบาสิกาวัดสระกะเทียม ได้อนุญาตให้กล่าวนำการถวายผ้ากฐินสามัคคี ของท่านพุทธศาสนิกชนผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านต่อไป ขออนุญาตนะครับกล่าวนำเพื่อความพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังพันเต
อิมังพันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะทุสัง
กฐินะทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะทุสัง
กฐินะทุสัง
ปฏิกันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคเหตวาจา
ปฏิคเหตวาจา
อิมินา
อิมินา
ทุเสนะ
ทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัตถรตุ
อัตถรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
พร้อมกับบริวารนี้
พร้อมกับบริวารนี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
โปรดรับ
โปรดรับ
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
พร้อมกับบริวารนี้
พร้อมกับบริวารนี้
ขอ เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
ขอ จงทำการกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ตั้งใจ ขอโยมประเคนผ้าถวายพระพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือขึ้นปรบมือขึ้น เมื่อโยมประเคนผ้าเสร็จแล้วรับสาธุสามครั้งแล้วอนุโมทนามิทันทีนะ ตั้งใจจดจ่อจับจ้อง สาธุ ดังดัง ดังดัง ขวานะขวา อันธรรมยังพุทธกังภควตุงรังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
อิดานิโคพันเตอิดังสัพพริวรังกตินานุสังสังฆัสสะกตินาทาราสหกาเลเยวะอุปัน อุปันนัง อิดิเสกาเลเอวังอุปันเนนะรุเสนะกตินาทาโรวัตังอุตานังภิกขุนังภควตา อนุญาโตเยนะอกังขมนาตาสังฆัสสะปัญจกติสันติ อนามันตจาโรอธรรมดานจาโรพนะโภชนัง ยาวทัสสะจีวรังโยจตถาจีวรุตวาโดโสเนสังภวิสติจตุสุปิเหมันติเกตุมาเสตุจีวรกโรมหันติกโตภวิสติอิดานิปนาสังโฆอากังคติมุโคกตินาทารังอุดาหุนากังคติ
อากังขามะพันเต
โสโคปนะภันเตกตินาสาโร ภะคะวะตาปุคคลาสหาการังอเสเมวะอนุญาโต นะนุตระปุคคลสหาการะอัตตังโหติกตินันติวุจังภะคะวะตา นะสังโฆวะกะโลวะกตินังอภรติสังฆัสสะเสสจะสามัคคีปิยาปุคคลเสวะอาคารา สังฆัสสปิปุณสปิตะเสวะปุคคลสปิตตาโหติกาตินัง อิดานิกตินังกตินาทุสังรัสสามะกตินังอธิตุง โยวาคิวจีวโรวาอุตราจีวโรวาโยวาปนังสหิสติอัจเจวติวรกัมมังวิภาเปตวา สัพพะยุทธานังอปาริหาเปตวากาตินังอธิตุง กัมมันโตวาภวิสติ
อิทะหัมเหสุอายสมาสารธัมโมสัมบามหันละโทบาหุสุตโตธัมมาทาโรวิริยะทาโรธัมบรมจารินังสันทัสสะโกสัมมาทปะโกสัมมุเตทะโกสัมปะหังกะโกบาหุนังอาจาริโยสุตวาโอวาทโกอนุสาสโก สัมมัตโตจะตันตังวิริยะธัมมังอาวิโกเปตวากะทินังอันทาริตุงมัญญามหาเอวังสัพโบยังสังโฆ อิมังสัมปาริวาลังกตินาตุสัง อายสมะโตสารธัมมัสสะดาตุกาโม ตัสมิงกะทินังอาคารันเตสัพโบยังสังโฆ สัมมาเดวะอนุโมทิสติอายสมะโตสารธัมมัสเสวะอิมังสัปปะริวารังกตินาตุสังดาตุ รุจจจีวโนวาสัมบัติมัสสะสังฆัสสะ
โรจเตภันเต
ยะติอยัสมันโตสารานามาสาอิมังสปริวารังกตินาทุสังขาตุง นาภาสมิทาสังฆจารุจติสาธุพันเตสังโฆ อิมังกตินาทุสสะปริวารภูตังติจีวรังวาสาวาสิตาติติกายะ อาคาเหตวาอยัสมันโตสารานามาเสวะอิมินาอปโรปเนนะทาตุกฐินาทุสังปนะอปโรปเนนะอิยามานังทวีนโรติตัสมาตังอิดานิยติมุตติเยนะกัมเมนะอสุเปนะทานาระเหนะอ ยสมันโตสาระนามาสะ เอมาติ อัสสังฆานังกโรตุ
สาธุภันเต
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุ สุนาตุเม ภันเตสังโฆ อิทังสังฆัสสะกฐินานุสังอุปันนัง ยะติสังฆัสสะปะตังกตังสังโฆอิมังกฐินานุสังอายสมันโตสาร ธัมมัสสะทัสเสยยะกะทินังอัฏฐานิตุงเอสายะติสุนาตุเมพันเตสังโฆ อิดังสังฆัสสะกตินาตุสังปะนัง สังโฆอิมังกตินาตุสัง อายสมะโตสารธัมมะสะเตติกะทินังอัฏฐานิตุง ยาสายสมะโตกัมมติอิมัสสะกตินาตุสัสสะอายสมะโตสารธัมมัสสะดานังกะทินังอัฏฐานิตุงโสตุทัสสะยัสสะนะขมติโสภาสยะดินนังอิดังสังเกนะกตินาตุสังอายสมะโตสารธัมมัสสะกะทินังอัฏฐานิตุงธัมมติสังคัสสะตัสมาตุงหิเอวะเมตังภารยามิ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังบาลังกาเลนะทันติสัพพัญญาวัฏัญโย
วิตมัจจลา
กาเลนะทินังอริเยโสโหตุโพเตสุตาทิโตเวปัสสนมนาปัสสะเวปุระโหตินากินาเยตาตา นุโมทันติ วยาวัจกโรติวานาเทนาทากินาเทนาเตภิกขุยาสภาคิโน ตาสมานาเลหะปฏิวานาจิโต ยาตาทินามาปลังปุญญานิปรโลกัสมิงมาลิทาโหติปานินันติ รัตนตยานุภาเวนะ รัตนันตยเตชะสา ดุกาโลกาพยาเวนาโสกาสันตุตุปัตถวา อาเนกาอันตรายาเปวิหาสันตุอเสสโต ชายาติปิธนังลาภังโสทิภายาสุขวลังเสริอายุจวันโนจาโภคาวุธิทยาสวา สาทาวาสาจายุจาชีวติติภวตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโตติภวตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต